สวัสดีครับ ตอนนี้เช็คอินอยู่ที่ร้านหมูกระทะครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาแนวกินครับพี่น้อง หาแนวกินแลง
หมูกระทะเด้อพี่น้องมื้อนี้จ่ายคนละครึ่งในร้านนี้
เออคนละครึ่ง
<laughs> เห็นป้ายอยู่ว่าปุ้ยคนละครึ่งเอาได้หลายโอ้โหน้อง
เขาบอกว่า
อย่างอีกแน่มีอย่างแน่ อันนี้เนื้ออย่างลูกชิ้นบ่
เหลือลูกชิ้น นี่เอาบ่
เดี๋ยวพ่ออีกแป๊บนึง ไม่พ่ออีก <laughs> เดี๋ยวพ่ออีกแป๊บนึง คนละครึ่งนะพี่น้องเบิ่งเอา
ตับ
เอาตับด้วยปุ้ยอยากได้ยังปุ้ยต้องการอย่างไร
อืม
เอามาแค่หลังมันไงมีหัวใจมันก่อน เนี่ยเอาบ่
เอาอย่างนี้มีอย่างไร
พอละ
อย่างนี้เนื้ออย่างนี้
เนื้อเหรออันนี้บ่ใส่งาอันนี้บ่ใส่
เอ อ โอ้ตีนไก่ พอกันให้เพิ่นสั่งก่อนบ่ สั่งก่อนครับเท่าไหร่ครับตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
เออคือเนาะ
จักโลละ จักร้อยละ
พรุ่งนี้หยุดนะ
อันนี้คือเฮาว่าท่านอันใส่คนละครึ่งเนาะเป็นแต่ว่าเป็นเงินอันนั้นซื่อเนาะตอนนี้296เนาะ เอาอีกก็ได้ครับเอาอีกก็ได้
เอาอยากได้สาหร่ายเอาบ่
เออเอารถ ถามผมปุ้ยสิเอาหยังอีก
เรื่อง
ตักอีกตักอีก
มาค่ะมาเอาเพิ่ม
เอาเพิ่มก่อนครับ เดี๋ยวนี่ก็พอละ <laughs> พอเอาสาหร่ายก่อน
ยังคือออกห้องพุ่นวะ นั่งอย่างวะ กินปลาด้วย